วันนี้มีคนพามาเดท ก็คือฉันเอง
โดนบังคับทุกคน ผมโดนบังคับครับ
เป็นแฟนที่น่ารักเหลือเกิน
ใคร
เป๋
อยากขอบ้างแม่ยกหนึ่งแม่ยกสองแม่ยกสามแม่ยกสี่แม่ยกห้าเด็กนักเรียนก็คือ สวัสดีค่ะ เหมือนดัชชุนมากวันนี้ อุ้ยแต่ว่ากล้องฉันเนี่ยแหละที่ไม่ได้ใช้อยู่คนเดียว
코리아. 조심, 여기 날카로우니까 조심하셔요.
สถานที่เดทแบบในหนังเลยอะ Good morning วันนี้ดูเหมือนแดดแรงแต่ที่จริงก็คือหนาวมากหนาวไหมคะ
เอาอะไรมา morning morning
Morning ที่ไหนนี่มันกี่โมงเฮ้ย ก็คือ morning คือการเริ่มวันนี่เรากำลังจะไป
นี้มัน afternoon แล้วจ้ะ
รับประทานอาหารนะคะสองคน วันนี้มีคนพามาเดท ก็คือฉันเอง
โดนบังคับทุกคน ผมโดนบังคับครับ
ใช่ค่ะพี่บอยมาเดทนะคะ เป็นแฟนที่น่ารักเหลือเกิน
ใคร
เป๋
ได้ยินเสียงหัวเราะเมื่อกี้ไหม
ตอนนี้กำลังเดินลงเขา ไหนอะร้านอะอุ้ย ถึงแล้วนะคะ
เชิญนั่งครับ
ไหนคะ
ผมได้ทำการจองที่นั่งไว้ให้คุณแล้วครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบพระคุณค่ะ นี่นะคะก็จะ มีเมนูให้เลือก เฟยทานเป็นแลมพี่บอยทานเป็นเนื้อ แล้วก็ สั่งเพิ่มกิมบับไปด้วย
So would it be cool to say, do you wanna escape without ending?
นี่คือคิมบับที่สั่งเพิ่มมา อร่อยมาก อร่อยไหม
อืม
อร่อยมาก very good very good จะต้องหยิบกล้องขึ้นมาว่า เฮ้ย ลืมเก็บบรรยากาศ อร่อยมาก อร่อยมากสาหร่ายคือกรอบมาก
Escape with me. Oh, oh, oh. Do you want to escape?
เอางั้นคนอื่นเดินไปก่อนเดี๋ยวร้านปิด อยากขอบ้างแม่ยกหนึ่งแม่ยกสองแม่ยกสามแม่ยกสี่แม่ยกห้า เอ๊
Do you feel the same? Here's my echolocation. So now I'm checking, searching for oasis, searching for oasis, my escape.
มารับสมาชิกของเราก่อนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ อันยอง อันยองซิโอ อันยอง <laughs> อยากกินอะไรดีคะคุณพราว อันนี้เราจะมาเอ่อเป็น flag
โรงเรียน
เขาเรียกว่าอะไร มี Gentle High School น่ารักมาก คอนเทนต์คอนใจเขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้ใส่ นักเรียนได้เวลาแล้วค่ะ
อันนี้นะคะเป็น area สำหรับเปลี่ยนชุดนะคะ
เราอยากได้อีกชุดหนึ่งอ่ะ
ต้องรอ
มีมีอีกชุดหนึ่งเหรอ
เด็กนักเรียนก็คือ
เติมปากนิดนึงนะคะ
ก็เมื่อกี้ถ่ายรูปไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้จะไปถ่ายบัตรนักเรียนนะคะ
ทำกิจกรรมเหมือนแบบเก็บกิจกรรมให้ครบ
หากิจกรรมทำกันสักหน่อย นอกเหนือจากการกินนะคะ แล้วก็ shopping นะคะ อ๋อมาแล้วนักเรียนคนที่หนึ่ง
นักเรียนชื่ออะไรดีต้องต้องเขียนชื่อตัวเองว่าอะไรดี
เธอไม่ได้เป็นคิมพระโอเหรอคะ
คิมฮโอเหรอ
ถ่ายรูปบัตรนักเรียนนะคะ บาย
มีพี่ฟางทุกรูปเลยอ่ะ <laughs> ข้างหลังอ่ะ เฟย์ของฟางมีเยอะกว่าอีกก็คนเยอะกว่าเฟย์อีกเมื่อกี้เธอบอกว่าก็คง เธอพูดว่าเธอก็คงมีทุกรูปมันเป็นของฉัน
ชื่ออะไร Fangfangg
ฟางฟางค่ะ ของเฟย์ค่ะ
คิมฮโอ
เฟย์ คือคนเต็มเลยค่ะ ข้างหลังอะค่ะ เป็นการถ่ายรูปบัตรที่ รวดเร็ว
ร้านแรกของเราก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ not bad ต่อไปเรากำลังจะไปทานกาแฟกัน นี้ก็คือจะมีเป็นเอ่อคาเมลคาเฟ่นะคะ แล้วก็ทำกับหลุยส์วิตตองอยู่ใกล้ๆกับโดซานเฮาส์เลย เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค รู้เรื่องนะคะ มองไม่เห็น มาให้เห็นสภาพการเดินออก มันน่าจะเป็นร้านมาจากอเมริกาสักอย่าง ด้านบน ด้านบนน่ารัก ดูเป็น brunch take away เท่านั้นค่ะ ทำเวลาสุดๆ <laughs> ให้มันครบๆแถวโดซานเนาะ ก่อนจะไปอีกย่านหนึ่ง เชิญเลยค่ะโอ้ยอยากได้รองเท้าเลยปะ โอ้โห snap snap เชียน้องฉันก็ไม่หนาวเลย น้องฉัน ไปเข้ากับสีเขียวอะบอกไปรอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้อะ
ฟังใส่สีอื่นมันก็แบบเข้านะ
<laughs> อ่าอันนี้ก็คือแบรนด์ Open Y Y
Open Wide Wide
แล้วก็ก็คือเป็น Marty Bag
อุ้ยน่ารักแต่ฉันชอบเธอใส่สีเขียวรู้สึกว่าเข้า
ขอบคุณค่ะ ลองซื้อเปลี่ยน
เขียวแบบเบจ เขียวกับเบจอะเข้ามาก
นี
เพราะเป็นผู้หญิงโทนร้อน
่ เราก็ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลย แต่มากินขนมละกันเป็นข้าวเช้า เพราะว่าไม่เรียกข้าวเช้าตอนนี้กี่โมงละ โอ้โห คืออันนี้ก็คือมาทานขนมเค้กเขาเรียกอะไรทาร์ต Let's go
너처럼 만난 친구는 없어. I, I no need to say a word. Favorite 영화도 favorite 음식도 같아. 지금
감사합니다.
ทานง่าย
ว้า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะพลับ
ครับ ว้าว Is it raw?
สามารถจิ้มกับหมูได้เลย
Raw or
อันนี้
안 녕 안녕
เออ ไหนนะไหนนะ
สวัสดีค่ะ เหมือนดัชชุนมากวันนี้
ทำไม
น่ารัก
ผมเหมือนไข่ต้มใช่ไหม
ผมเงา น่ารัก Welcome welcome to the land of I'm sleepless sleepless trip นะคะ
Oh my god.
Everyone is vlogging
อันยอง
อุ๊ย แต่ว่ากล้องฉันเนี่ยแหละที่ไม่ได้เช็ดอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ไหม
เป็นเป็นเปีย Oh, a lot better วันนี้เราจะไปทานอาหารกันนะคะ ไปร้านไหนคะ
Blue Noon นะคะ เหมือนเป็นไวน์บาร์อุ๊ย
Yes nude
อันนี้ต้องโห
Natural wine bar.
ก็คือน้องมินี่จองให้ เพราะว่ามีคำว่านูดอยู่ในชื่อนะคะเหมือนในเพลง
Nice.
นี่คือเป็น
ใช่
เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงละ
ก็คือตอนนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งทุ่มนะคะ แต่ว่าพวกเรายังไม่ได้ดื่มด่ำกับอาหารเกาหลีเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่ายังไม่ได้ทานเลยสักมื้อหนึ่ง
แต่เราก็อิ่มนะช็อปอิ่ม
ช็อปอิ่มค่ะ วันนี้เรานัดกันตอนเอ่อ
สิบโมง
สิบโมง แล้วสุดท้ายก็คือพลอยบอกว่าขอนอนต่ออีกนิดเป็นสิบเอ็ดโมงครึ่งเสร็จปุ๊บนาฬิกาเราก็ไม่ปลุกก็เลยบอกพลอยว่าเที่ยงแล้วกัน
แล้วกว่าพลอยจะเดินมา
ใช่แล้ว
สุดท้ายล้อหมุนเที่ยงคืน
เที่ยงครึ่งแล้วประเด็นคือไม่มีเงินสดสักคนจะไปขึ้นรถไฟฟ้าเพราะว่าเอ่อวันนี้เราจะไป shopping ตรง bus terminal ถ้าใครได้ดู ที จี เอฟ นะคะ ก็คือเป็นที่ที่ฟังไปซื้อมานะ มันถูกกว่าแบบใต้กังนัมไง สุดท้ายนะคะคือเราก็ไม่มี cash ทำให้เราอะไปรถไฟใต้ดินเสียเที่ยวนะคะ แล้วก็ทำให้ต้องเดินออกมาแล้วก็เรียกแท็กซี่นะคะเพราะว่าไม่มี cash แล้วก็
อือหือ ทั้งที่
ถ้าใครจะไปช็อปก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเตรียม cash ไปด้วยเพราะว่าพอรูดบัตรอะมันจะชาร์จเพิ่มอีกแบบ
<laughs>
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเหมือนนึงแบบว่าราคาเพราะว่าเขาชอบเงินสดและถ้าจะต่อราคาก็จะต้องใช้เงินสดนะคะในการต่อเพราะว่าเขาจะให้ราคาที่ดีกว่า
ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะก็นั่นแหละสุดท้ายก็ช็อปไปหมดไปหลายอยู่นะวันนี้เธอ
ค่อยหมดไปหลาย
วันนี้เธอช็อปไปเกือบสองหมื่นนะพลอย ทั้งสกินแคร์ทั้งทุกสิ่ง
หมดแล้วแหละ
แต่ว่าเฟย์ไม่ได้ไปด้วยนะคะ
กำลังเดินไปที่ร้านเนี่ยค่ะ
วันนี้ฟังก็พาพลอยเที่ยวค่ะ แล้วก็มาเจอกันกับเตยพาวนะคะ ทีหลัง
ไหน
เมื่อยเมื่อยมากเลยอ่ะ เมื่อยมืออะ
วันนี้คือแยกย้ายเพราะว่าหลายคนหลายภารกิจ
ใช่แล้ว
หลายตาราง
หลายกล้องด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
มาก
ฉันบอกว่าเออมินี่เลือกที่นี่เพราะว่ามันมีคำว่านูด yes อันนี้
ฉัน ไม่ใช่
เต้นสิเต้นเต้นเต้นเอาเธอเลือกเหรอ
ฉันเลือกจ้า ฉันไม่เป็นฉันเลือกค่ะ
แล้วใครจองอ่ะ น้องจองให้
ให้น้องจองค่ะ มันมันมันต้องให้สาวเกาจองนะ
Let's go.
Point taking over นะคะ เรามา Y bar Y natural Y ธรรมชาติ มีอาหารกินเล็กน้อย แต่เขาบอกว่าขนมอร่อยมาก
มีอาหารแค่มองอาหาร โอ้ ย่านนี้น่ารักมาก คือย่านฮันนัมนะคะทุกคน
น่ารักมาก
ฮันนัมพอยังไม่ได้มาเดินนี่ เดี๋ยวไว้พามา เดี๋ยวก็คืออีกสองวันกลับแล้วอะ
Yeah.
so fast hey so fast
ป่ะ
ไปเร็วเราเข้าไปข้างในกันดีกว่านะคะ
พี่พลอยเลือกเลยค่ะ เลือกเลยเลือกเลย เพราะว่าตรงนี้ถนัดดื่มอย่างเดียว ถนัดกินอย่างเดียว ไม่ถนัดเลือก
Five minutes later.
ไปซูเปอร์ ไป
คนอื่น
หรือเซเว่น
ไปซูเปอร์สุด
สุดท้ายนะคะ เราก็คือมาหาอะไรกินนะคะ ที่มินิมาร์ทก่อนนะคะ ก็คือทุกอันนะมันเป็น beef หมดเลยทุกคน อันนี้มันเป็น pork อะค่ะ โอเค เราได้อาหารแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ พี่เตยเราได้กินแบบจริงจังมากเลยนะ จริงจังมากๆ
ๆ กลับมาได้เวลามากเลยค่ะ
น่ารักว่ะสีน่ารัก
<laughs> สื่อมวลชนเยอะมาก นี่ไม่ใช่มีโต๊ะเดียวในร้านนะคะ มีโต๊ะอื่นด้วย เหมือนรู้เลยว่าอาหารจะมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้คือ mushroom and spinach
อ่ะค่ะพี่เฟย์
ค่ะก็สิ่งนี้นะคะคือ
แนะนำ
cauliflower cheese ค่ะ ก็คือเป็นชีส cauliflower แล้วก็จิ้มกับขนมปัง แล้วก็นี้มันเป็น mushroom กับ spinach สิ่งนี้ไม่รู้ว่าอะไรแต่ว่าทานแล้วรสชาติเป็นแบบคล้ายๆเกี๊ยวหมูอะ
อ่า
นานนานแบบปกตินานมันไม่ใช่แบนๆนะ
น่ะนานแค่ไหน
นานมากที่ออกไปนานมากที่ออกไปอะนานสุดๆ
หรือมันก็คือแป้งแบบใช่ไหมมันเป็นแป้ง
แต่ปกตินานมันมันมันเป็น
มัน
มันแบนๆปะเออโรตีปะ
มันนุ่มมากเออ มันนุ่ม มันฟู มันเหนียว มันหนุบ มัน
อ่ะ อ่ะ กินมันกิน
감사합니다
มันเป็นรสชาติที่คุ้นเคยอ่ะ
ก็คือว้าวของเขาคือเฉยๆเหรอ
เออมันคุ้นเคยสำหรับเราคืออร่อย
อ่ะ
คุ้นเคยสำหรับเรา
มันเหมือนขนมขนมปังแบบ
คุ้นเคยอ่ะ
อันนี้ดูน่ากิน
เค้กมะตูม
รอ
เค้กมะตูม
เค้กคาราเมลคาราเมล
มันคุ้นเคยที่สุดแต่อร่อยฉันชอบที่แบบพูดออกมาเลยว่าอะไร
อันนี้คืออะไรพานาคอตต้าป่ะอ๋อพานาคอตต้า
ข้าวเป็นไงคะ อูลา
ล่า
อันนี้อร่อยสรุปเราหมด
อร่อยทั้งคู่
อร่อยทั้งคู่แล้วแต่คนชอบ
กว่าสำหรับคนไทย
คือพานาคอตต้าบวกเจลลี่
พอเค้กมะตูมหาได้ทั่วไป
เจอแล้วไหม
เค้กมะตูมอุ่น
ตอนนี้พวกเรา move มาอีกร้านหนึ่งกันนะคะเป็นร้านกุ้ง
กุ้งหนึ่ง แล้วก็
เห็นได้สวยงาม
แจกเราทุกคนเลยนะคะ
แจกทุกคนเลย น้ำผลไม้
มันหมายความว่าเขาบอกกินซะจะไม่เสียงดัง
ขอพี่เลยขอสองจาน
อย่างนี้ได้เลยเหรอ
อ่ะไปถ่ายไป
เออ
อันนี้เนี่ยมินิหามาซึ่งมันขายพวกแบบกุ้งดิบ
กุ้งดิบปลาดิบ
กุ้งดิบปลาดิบรามยอน
นี่
แกงเรา
เออ
ซึ่งเมื่อกี้เราก็เดินมาจากร้านอะไรนะ
Blue Note
สิบนาทีไม่ยาก
ต้อง Blue Note เป็นแบบเพลง G Idol ด้วย Blue Note แล้ว ไม่เอาเหรอ เฮ้ยเราไม่เขียนที่ไหนเราสายร้อง
ทุกคนเป็นนักร้อง
มันดูดิบมากเลยอ่ะ
ก็ดิบมากก็เบาๆดีนะ
เบาๆอ่ะเนี่ย
มันมีรสชาติเพราะอันนี้ อร่อย
อื
มันไม่มีความคาวอะไร
เพราะอันนี้หมายถึงน้ำมันงาใช่ไหม สุดๆ
อันนี้ดีมากเลย
อันนี้ก็เป็นน้ำมันงากับ
소리가 나요. 조심, 여기 날카로우니까 조심하세요.
เมื่อกี้มันเด้งเหรอหรือว่า
한번 더 보여드릴게요.
One more time.
여기 누르시면 돼요.
여기 네.
여기 여기.
กดกด
เออ
เทบา
เทบาเลยเทบามาอีกแล้ว
อยากอยากกินซีฟู้ดเวอร์
คาเฟ่ชิมซิเป็นไง
จิ้มอ่ะเอ้ยมันไม่เด้งอ่ะ แต่น่าจะหวานนะคะ ลักษณะ
จิ้มช้อนดิบก็หวาน
อืม คาชิมะ
เนื้อเด้ง
แต่มันไม่ได้หวาน
มาชะ
มาชิ
พี่พลอยไหมคะ
เอาละค่ะ
ใครนะพูดว่าเมื่อกี้อิ่มแล้วอ่ะ
อุ้ยซาชิมิซาชิมิ
ซาชิมิโปรตีนโปรตีน
ขอ
กำลังไหมล่ะ
ขี้ไม่พี่สาวด้วยสิคะเฟย์
แล้วแกมันคือน้ำจิ้มอะไรเนาะ
แบ่งกันก็ได้ค่ะพี่เตย
อ๋อ น้ำจิ้มเหมือนกัน
น้ำจิ้มสีแดงไม่
อีกกับนี่ พูดไปเรื่อยคืออะไร
ใช่ไหม
แล้วเมื่อกี้เขาแบบสอนยังไง
แบบแผลออกมา
นี่อ่ะอุ๊ยแต่มันทิ่มมือ
มันทิ่มมันทิ่มไปแล้ว ระวังระวัง ขึ้นหนออันนี้ขึ้น ไม่ไม่เราก็เราก็จุบเลย
แล้วก็จุบเลย
ขึ้นเพื่ออะไรอ่ะ ขึ้นเพื่ออะไร เพื่อเท่เท่อะก็เนี่ย ยังไงล่ะ
อ๋อมีกระเทียมดอง
ไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะพี่เตย ยังไงอะกดยังไงอะ
มันต้องกดอย่างนี้มันจะถือกล้องให้แบบบีบบีบให้มันแบบเหมือนแค่หลุดออกมานิดหน่อยแล้วก็ดูดเลย
โอ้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 โอเค
ใช่แล้วก็ดูดเลยจุ๊บ
แล้วไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
ชิมไงอ่ะจุ๊บ
อืม clean
หมายถึงว่ากินคลีน
clean clean
อ๋อใช่ด้วยโอเค
นี่นะคะร้านแรกของเราในการเริ่มวันวันนี้ Low Classic อุ๊ยเขายังไม่เปิดนี่จืดนี่ก็เป็นวัน shopping day นะคะ ก็คือว่าตอนนี้ไปช็อปมาแล้วหนึ่งร้านแล้วก็กำลังรอพี่บอยเข้าไปช็อปเพิ่มเติมนะคะ ที่บุนเดอร์ช็อปบุนเดอร์ช็อปก็คือเป็น multi brand store แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปถ่าย เพราะว่าบางทีเขาก็แบบไม่ให้ถ่ายรูปวิดีโออะไรเงี้ยก็คือแบบเกรงใจก็เลยนั่งรออยู่ข้างนอก แล้วจากที่นี่เดี๋ยวจะไปที่อันกุกนะคะ อันกุกก็คือเหมือนจะเป็นย่านแบบบ้านเก่าๆ ที่มันจะมีร้านหนึ่งเป็นร้านดีไซเนอร์ชื่อ Anderson Bell ที่เฟยอยากจะไปตาเราช้อปปิ้งบ้าง เดี๋ยวก็จะพาทุกคนไปกัน ไม่ได้ไปย่านนั้นนานมากแต่ก่อนเนี่ย คือจะไปที่นั่นก็คือมันจะเป็นย่านแถวๆอินซาดงที่ทุกคนรู้จักก็คือตัวคาเฟ่ออเนียนใช่ไหมก็ครั้งนี้ก็จะไม่ได้แวะคาเฟ่นะคะ แต่ว่าจะไปเดินเล่นแล้วก็จะไปช้อปปิ้งกันก็เดี๋ยวตามไปช็อปกันนะคะ
땐 미처 나 하지 않았었던 지난 나의 다리 들어볼래.
วันนี้เราแยกมาที่ย่านอันกุกกันนะคะ ย่านนี้ก็เป็นเหมือนบ้านย่านบ้านเก่า แล้วก็ใกล้ๆกับวังเกียงบกใช่ไหมมันชื่อเกียงบกป่ะก็ตั้งใจจะมากินแฮมเบอร์กที่มันเป็นเหมือนแบบสเต็กหมูกับเนื้อ แล้วมันมีร้านหนึ่งที่น่าทานมาก แต่ว่ามาไม่ทันเวลาเขาปิดก่อนนะคะ ก็เลยมาร้านข้างๆ ซึ่งก็น่าทานเหมือนกัน ให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างเยอะมาก
ผมสั่งไปสองอันนะ
อ๋อเหรอ
เออนี่กินด้วยกัน
อันนี้อะไรอะคะ
อันนี้สปาเกตตี้ไข่ปลาคอด
อุ้ยน่ารักจังเลยอะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมของ Anderson Bell นะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องลองนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เป็นหนึ่งในแบรนด์เกาหลีที่แบบว่าชอบมาก นี่คือห้องลองแบบน่ารักสุดๆ ตัวนี้น่ารักไหม ก็มีกางเกงอันนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นไซส์ใหญ่อะเราแบบว่าต้องใส่เล็กกว่านี้แต่มันไม่มี ก็สำหรับวันนี้นะคะ ด้วยความที่เราเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราก็เลยเลือกเข้าหนึ่ง exhibition จะเป็นอันนี้ก็จะรวมแบบว่า artist หลาย ๆ หลาย ๆ งานนะคะ มีทั้งพวก painting installation หลากหลายเลย แล้วก็มันจะมีอีกอันหนึงที่เป็นแบบว่า free entry ให้เข้าได้ด้วย ก็คือในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเราก็จะเข้าไปสอง exhibition นะคะ ก็ทำเวลากันนิดนึง สถานที่เดทแบบในหนังเลยอะสถานที่เดทปะ
อะไรนะ
สถานที่เดท
เบบี้อาจจะแบบดูละครมากเกินไปอ่ะ
<laughs> มันเหมือนว่าสถานที่เดทแบบในซีรีส์เลย
Okay. Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright.
มาทันนะคะ อยากมาดูน้องตาโตโห last minute สุดๆ เก่งมาก น่ารักเนาะ
น่ารักอืมสุดยอด
Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. Yeah, we in the air, it's an option.
ดูละเอียดมากเลยอะเป็นไงคะความรู้สึก
เสพศิลปะ <laughs> นี่
งานน่ารักมากเลยเนาะ
สุดๆขอบคุณผมยังที่ผมพาคุณมา
เอาดีๆ อันนี้แฟร์เป็นคนแบบหาให้จากอินสตาแกรมว่าอุ๊ยแบบรู้ว่าแบบช่วงนี้พี่บอยชอบแบบงาน art ก็เลยมาหาว่าเอออันนี้น่าจะดีแน่เลย
แต่เมื่อกี้คือถ้าเกิดว่าผมไม่
จบตัดจบแค่นี้สวัสดีค่ะ
<laughs>
วันนี้วันสุดท้ายของเราแล้วนะคะ แล้วก็มีคนตื่นอยู่แค่สองคน ตอนไปลุกมาพี่ฟางคือแบบบอกว่าไปก่อนเลย เพราะว่าเมื่อคืนกับคุณฟางคุณพราวก็จะเป็นดูโอหนักไปนิดนึง นี่เราก็เลยได้มาใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะขึ้นเครื่องกลับนะคะ นี่อยู่ที่ร้านโซซอดเป็นร้านข้าวหม้อดิน นี่นะคะชมหน้าผู้ตื่นเช้ากับเรา กินอะไรดีอ่ะ ดูดีมาก
อ๋อโอเค
โอ้คำซามิตา
โอเคโอเคคาซาบิดะ
อันนี้คืออะไรคะข้าวพองนี้ปะ
ข้าวพองป้อง
เอ้ย
ป้อง
ไหนไหนดูสิของใครน่าทานกว่า
ก็ต้องผมอยู่แล้วแหละเบบี้
โอ้โหดูดีมากเลยพี่ ขอดูหน่อยค่ะ
ขอร้องสิ
ขอเปิดได้ปะ
ขอร้องสิได้ให้เปิดได้ขอร้องก่อน
มา เอวี่ขอ ดูหน่อย no
say please say please say please
now
baby say
now
<laughs> โอเค please open for me please
เน่
โอ้
นี่นะคะเขาจะมีวิธีกิน อันแรกก็คือกินแบบแห้ง แล้วก็แบบที่สองเราก็จะเทน้ำซุปนี้เข้าไป เป็นไง อร่อยไหม
ง่อน โอ้ยต้องรีบกินด้วยแล้ว
โอเค ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ
มาด้วยกันแล้วก็กลับไม่ได้ด้วยกัน
เพราะว่านั่งแยกมันเป็นเก้าอี้หนึ่งหนึ่งนะคะขากลับเป็นไงคะรีวิว
<laughs> นั่งแยก ค่ะ รีวิวทริปขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
รีวิวแบบ ได้เชิญเชิญมาแบบ recap นิดนึงว่า
รีวิวเหรอคะก็สนุกสนานนะคะเพราะว่าทริปนี้ก็เหมือนกับว่ามึนงงไปหมดเลยอะกลับมาแบบอ้าวหมดวันแล้วเหรอตอนแรกก็คิดว่าจะแบบ
เออ
จะยาวแล้วก็ไม่มีอะไรทำแต่ปรากฏเราก็ทำหลายอย่างมากแล้วก็เพื่อนคือมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสามชุดแล้วอะ
อืม ใช่ ไม่ขาดสาย
ไอ้หนุ่มแว่นดำนั่นอะสามชุดแล้วนะคะถึงเราก็ยังอยู่นะคะรู้สึกว่าขาดไปอีกสักวันหนึ่งแต่ว่าเสียดายต้องกลับก่อนเพราะว่าต้องไปงานแต่งงานพี่หมากพี่คิมไงคะนานแล้วแหละ
ใช่ค่ะ อ้าวแล้วทำไมเธอไม่เลื่อนตั๋วเป็นสิบสามเลยล่ะคะ
เออแล้วอยู่กับใครอะเพื่อนกลับหมดแล้วอะ
คนเดียว
คนเดียวเลยเหรอ
ก็ถ้าถ้ารู้สึกมันไม่
Ish
ถ้ารู้สึกไม่หนำใจ แต่ว่านี่รู้สึกว่า
เออก็จริงเนาะ
ใช้ energy เยอะมาก
ก็จริงเนาะทำไมอะ
เลื่อนตอนนี้ก็ทันนะ
เหรอไม่ได้แล้วอยู่บนเครื่องแล้ว
เลื่อนได้
เหรอ
ใช่ ถ้าแบบเสียแพงกว่านิดนึง
ก็ลงไปอย่างนี้ได้เลยแล้วกระเป๋าโหลดไปหมดแล้วไม่ได้แล้ว
ก็เหมือนแบบ
ไม่ได้แล้ว
อ๋อ เช็คเช็คอินไปแล้ว
ใช
ซื้อตั๋วให่ม่ มาใหม่
ไว้ค่อยมาใหม่แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเราก็จะเดินทางไปที่อังกฤษนะคะลอนดอนก็รอดูว่าจะมี vlog ไหมอะ
แค่นี้ก็เหมือนจะแบบหมดแล้วนะกิจกรรม
คราวที่แล้วที่เฟย์ไปช่วยฟินดูบ้านเฟย์ได้ถ่ายปะ
ไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าวุ่นมาก วุ่นมาก ฟินก็ plan จะถ่ายตอนแรกแต่ว่าไม่มีเวลาเลย เพราะว่า มันวุ่นมากจริงๆ เธอไม่ได้ไปเธอไม่รู้หรอก
ใช่ ไม่รู้ใช่
เธอไม่เคยไปตั้งแต่ปีปีตอนที่เราไปเรียนพี่ฟังก็ไม่ได้ไปนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าฉันไม่มีประโยชน์ต่อระบบใดๆทั้งนั้นก็เลยไม่ให้ไป เปล่าอยู่ทำงานไงเราเพิ่งออกซิงเกิลพอดี
ก่อนจะจากกันไปนะคะ รู้สึกถึงความ ปากแห้งพอดี ไหนดูสิว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องมีนะคะ ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าอยู่ที่นี่แบบดื่มน้ำน้อย แล้วก็นอนดึกขาดการพักผ่อนอากาศหนาวด้วย
ก็คือ Lip Set Story นะคะ
โชว์หน่อยค่ะ
โชว์ค่ะโชว์ค่ะโชว์ค่ะ
<laughs> มาสปากแล้วก็พักผ่อนกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ
See you next time.
เจอกัน
Bye guys.